เช่นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำเช่นอะไร เช่น รูทรูทสามเนี่ย รูทสี่มันคือสอง รูท สิบหกมันคือสี่พอพี่ถามว่ารูทสามคืออะไรน้องลองกดเลขสามแล้วกดเครื่องเลข ใช่ มันจะได้ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรก็ไม่รู้ปึ๊บ หนึ่งจุดสามสอง ไปเรื่อย แต่สิ่งที่เครื่องคิดเลขแสดง มันเป็นแค่ค่าประมาณ จริงๆมันเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำ นะครับมันเป็นจำนวนอตรรกยะ โอเค และตะกี้เพื่อนตอบว่าค่าพาย น้องๆหลายคนก็ทักท้วงเลยว่าไหนของพี่พายเนี่ยเขียนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดได้ จริงๆไม่ใช่นะจริงๆค่าพายไม่ใช่ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ใช่ ค่าพายเนี่ยมันเป็นค่าประมาณเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดต่างหากไม่ได้ค่าเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดเพราะฉะนั้นค่าพายจึงเป็นจำนวนอตรรกยะด้วยและเป็นจำนวนอตรรกยะที่ข้อสอบชอบออกมากจำให้ดีค่าพายเป็นจำนวนอตรรกยะ จำให้ดี พายเป็นจำนวนอตรรกยะออกข้อสอบแน่นอนทุกเรียน พายเป็นจำนวนอตรรกยะออกข้อสอบแน่นอนทุกเรียน เพื่อทำให้น้องจำแม่นขึ้นนะพี่จะทำ ท่าทางประกอบค่าพาย จำให้แม่นนะอ่าพายนี่เป็นอตรรกยะออกแน่ ทีนี้ทบทวนนิดนึงว่าเอ้ยนักคณิตศาสตร์หาค่าพายยังไงนะ จำได้ไหมค่าพายนี่เป็นค่าคงที่ประมาณเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดแต่จริงๆเป็นอตรรกยะนักคณิตศาสตร์ทำไงล่ะ จำสูตรนั้นได้ไหมเส้นรอบวงมัน เส้นรอบวงเท่ากับอะไร เส้นรอบวงสูตรว่าไงครับสองพาย r ใช่ สองพาย r เส้นรอบวงสูตรก็คือสองพาย r ต่อไปนี้ถ้าพี่ถามน้องว่าค่าพายนักคณิตศาสตร์หายังไง น้องก็ย้ายไอ้สองกับ r เนี่ยไปทาง ไปทางเส้นรอบวงอ่ะ มันก็จะกลายเป็นพายเท่ากับเส้นรอบวงหารด้วย สอง อาร์ พายเท่ากับเส้นรอบวงหารด้วยอะไรนะ สอง อาร์ แต่น้องรู้แล้วว่า สอง อาร์ มันคืออะไรนะสองเท่าของรัศมีใช่ไหม R มันคือรัศมี สองเท่าของรัศมีคือเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เป็นต้นไปถ้าพี่ถามน้องว่าพายนักคณิตศาสตร์หายังไง ให้น้องตอบพี่ว่านักคณิตศาสตร์เอาเส้นรอบวงกลม ไปหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง เขาเอาเส้นรอบวงกลมของกลมรูปที่หนึ่งไปหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง ตั้งไว้ เขาเอาเส้นรอบวงของกลมวงที่สองไปหารด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมที่สองแล้วตั้งไว้ เขาทำนี้ ทุกรูปเลยวงกลมทุกรูปบนโลกใบนี้ปรากฏว่ามันได้ สามจุดหนึ่งสี่ห้าเก้า อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบไม่ซ้ำนี่คือการหาค่าพายของนักคณิตศาสตร์ อ่ะจบ อ่านี่คือตัวอย่างของจำนวนอัตรยะ เท่านี้จำนวนตรยะยังแยกออกมาเป็นประเภทย่อยๆอีกนะครับพี่ขอแยกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือจำนวนที่ตะกี้เด็กสาธิตตอบก็คือจำนวนเต็ม ประเภทแรกก็คือจำนวนเต็ม ประเภทที่สองคือจำนวนที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเป็นตรรกยะแต่ไม่ใช่จำนวนเต็ม เขียนเป็นเศษส่วนได้แต่ไม่ใช่จำนวนเต็ม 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 จำนวนเต็มมีกี่ชนิดอีกอ่ะเรียนแล้วตอนม หนึ่ง จำนวนเต็มบวก เรียกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับ เรียกอย่างหนึ่งว่าจำนวนธรรมชาติ นะครับประเภทที่สองคือจำนวนเต็มลบและประเภทที่สามคือเลขศูนย์ จำนวนเต็มมีสามชนิดจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์หรือศูนย์ จำนวนเต็มบวกมีสองชื่อคือจำนวนนับหรือจำนวนธรรมชาติ นะครับต่อไปจำนวนตรรกยะที่ไม่จำนวนเต็ม นี่ไง เศษสองส่วนสามไง เป็นตรรกยะเขียนเป็นเศษส่วนได้เพราะมันเป็นเศษส่วนอยู่แล้ว เศษส่วนนี้ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะ หรือ อาจจะเป็นทศนิยมแบบนี้ ศูนย์จุดสอง เราสามารถเขียนเป็นเศษสองส่วนสิบได้ ทศนิยมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะ นะครับหรืออาจจะเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบแต่เป็นไม่รู้จบแบบซ้ำเดี๋ยวเราจะเรียนในวันถัดไปว่ามันก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ ศูนย์จุดหกหก ซ้ำเขียนเป็นเศษหกส่วนเก้าอ่ะจดแค่นี้ก่อน จดแค่นี้ก่อน นะครับ อ่ะจดแค่นี้ก่อน น้องๆครับ แค่นี้ไอ้ ศูนย์จุดสอง เนี่ยนะ เพื่อนๆเราหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็เราหลายคนชอบเรียกว่าทศนิยมรู้จบ เพราะอะไรเพราะมันมีทศนิยมไม่รู้จบ มันมีทศนิยมไม่รู้จบฮะแบบนี้ไม่รู้จบอ่าแบบนี้จึงเรียกว่าทศนิยมรู้จบ เป็นภาษาพูดนะครับแต่นักคณิตศาสตร์เขาเรียกทศนิยมเหล่านี้ว่าทศนิยมอะไรครับ ใครทราบบ้าง ทศนิยมรู้จบที่พวกเราชอบพูดเนี่ยนักคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าทศนิยม เขาเรียกทศนิยมซ้ำศูนย์ครับน้อง ทำไมถึงเรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์ เด็กสาธิต เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออมันใส่ศูนย์กี่ตัวก็ได้ ศูนย์จุดสอง เนี่ยโน ถ้าพี่เขียนนะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ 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 ศูนย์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 กี่ตัวก็ได้ถูกไหม เขาจึงเรียกศูนย์จุดสองซึ่งเราชอบเรียกว่าทศนิยมรู้จบ เขานิยมเรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์ นะครับเขานิยมเรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับดูแบบหัดที่หนึ่งนะโจทย์เขาสั่งอะไรครับจงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยม จงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยม การเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมเรียนแล้วแต่ตอนป ห้า ป หก น้องๆครับวิธีที่นิยมที่สุดเนี่ยนะ ถ้าเกิดตัวส่วนทำให้เป็นสิบร้อยพันหมื่นแสนไม่ได้ เราก็เอาเศษตั้งหารด้วยส่วนเลย ข้อหนึ่ง หนึ่งย่อย เศษเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้าเป็นจำนวนตรรกยะ หัวข้อแรกเนี่ยจะเรียนจำนวนตรรกยะก่อนเนี่ยมันเขียนเป็นเศษส่วนได้ แล้วเขาก็ให้เราฝึกเปลี่ยนเป็นทศนิยม โดยการเอาเศษตั้งหารด้วยส่วนเอาเจ็ดตั้งหารด้วยเก้าสิบเก้า ใส่ศูนย์ใส่จุดเพิ่มศูนย์กลายเป็นเจ็ดสิบ เก้าสิบเก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเป็นตัวตั้งอย่างน้อยกว่าเก้าสิบเก้าใส่ศูนย์เพิ่มศูนย์ สุดท้ายนะ เก้าสิบเก้าคูณอะไรใกล้เคียงเจ็ดร้อยที่สุด เก้าสิบเก้าคูณเจ็ด เก้าเจ็ดหกสามใส่สามทดหก เก้าเจ็ดหกสามบวกหกเป็นหกสิบเก้าลบกันเหลือเจ็ดเพิ่มศูนย์กลายเป็นเจ็ดสิบ เก้าสิบเก้าคูณอะไรเจ็ดสิบก็ยังไม่ได้อยู่ดีใส่ศูนย์เพิ่มศูนย์ เก้าสิบเก้าคูณอะไรได้เจ็ดร้อยครับเก้าสิบเก้าคูณเจ็ดได้หกร้อยเก้าสิบสาม ลบกันเหลือเจ็ดเพิ่มศูนย์ เราก็ใส่ศูนย์ต่อเพิ่มศูนย์ต่อแล้วเป็นเจ็ดไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด ไปเรื่อยๆซึ่งน้องๆเคยเรียนแล้วนะครับตอนม หนึ่ง เทอมสองว่า ถ้าเกิดเป็นนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำให้ใส่จุดข้างบนตัวเลขที่ซ้ำข้อนี้จึงตอบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วใส่จุดบนเลขศูนย์กับเลขเจ็ด อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ซ้ำนะครับนี่คือข้อแรก อ่าอีกห้านาทีนะครับแป๊บเดียว ต่อไปข้อสองครับข้อสอง อ่าข้อสองอีกข้อหนึ่งด้วยกันนะแล้วเดี๋ยวตรงนี้พี่ให้น้องเราไปดูก่อนนะครับ เป็นลบฮะ ลบเศษสองส่วนสายเจ็ดเราก็เอาสองไปหารด้วยสามเจ็ดเครื่องหมายลบใส่ข้างหน้า เราก็เอาสองไปหารด้วยสายเจ็ดเครื่องหมายลบก็ใส่ข้างหน้า สองตั้งหารด้วยสายเจ็ด สองน้อยกว่าสายเจ็ดใส่ศูนย์ใส่จุดเพิ่มศูนย์ทันไหม ทันนะครับต่อไปกลายเป็นยี่สิบยังไม่พอใช่ไหมใส่ศูนย์เพิ่มศูนย์ สายเจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงสองร้อยที่สุดแต่ไม่เกิน ห้า ถ้าคูณหกจะเกิน คูณได้แค่ห้า กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าลบกันเหลือสิบห้าเพิ่มศูนย์ สายเจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงที่สุดครับ คูณสี่ไหมคูณสี่เจ็ดสี่ยี่แปดใส่แปดทดสองสี่สามสอง สิบสี่ลบกันเหลือสองเพิ่มศูนย์กลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบหารด้วยสามเจ็ดได้ศูนย์เพิ่มศูนย์กลายเป็นอะไรอีกห้าเท่าไหร่ร้อยแปดสิบห้าลบกันเหลือสิบห้าเพิ่มศูนย์กลายเป็นสี่ เนี่ยมันจะศูนย์ห้าสี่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 เองเรื่อย แต่เราจำได้ไหมตอนม หนึ่งเทอมสองว่าให้เราใส่จุดเฉพาะตัวเลขตัวแรกที่ซ้ำกับตัวเลขตัวสุดท้ายไม่ใช่ไปใส่จุดจุดจุดมันไม่สวยมันดูยาก คำตอบข้อนี้ตอบลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ใส่จุดบนเลขศูนย์กับเลขสี่อ่านว่าลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ซ้ำเอาใหม่นะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ซ้ำโอเคนะครับแล้วพรุ่งนี้ข้อสามพี่จะมาสอนต่ออีกทีหนึ่งนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ใครมีอะไรถามได้เชิญ